สวัสดีค่ะ วันนี้เจอกันค่ะสำหรับเฌอเบลล์มีดดาบไทยนะคะ และก็พี่นำโชคนั่นเองค่ะ วันนี้เราก็จะมีเป็นเหล็กโรตารี่นะคะมา ให้คุณลูกค้าชมกันนะคะ เหล็กตัวนี้ก็จะใช้งานได้สะดวกสบายนะคะ ก็แข็งแรงด้วยค่ะ วันนี้เหล็กโรตารี่ของเรามีมากันทั้ง4เล่มนะ ไม่ว่าจะเป็นเหล็กเดินป่าเป็นมีดเดินป่า มีดอีเหน็บ มีดพกพาตรงนี้ เดี๋ยวเราก็จะมาให้ดูกันมาให้ชมกันนะคะสำหรับเบอร์1ค่ะจะเป็นทรงมีดลาบหรือว่าเป็นทรงใช้งานเลยนะ ใบก็จะค่อนข้างกว้างนิดนึงนะคะสำหรับเบอร์1ของเรานะคะ เบอร์1ของเราค่ะทำจากเหล็กโรตารี่นะคะ ตัวนี้ก็จะเน้นใช้งานนะทำสวนได้ หรือว่าใช้ฟันไม้หนักๆได้เช่นกันค่ะ มีความยาวอยู่ที่ 9.9 นิ้วนั่นเองค่ะ สันหนา 6 มิลนะคะ ตรงนี้สันหนา 6 มิล ใบกว้าง 2.1 นิ้วนั่นเองค่ะ ด้ามจับนะคะ ตรงนี้ อยู่ที่ 9 ไม่ใช่ค่ะ 3.9 นิ้วนะคะ ตรงนี้สำหรับเล่ม1ด้ามจับของเรา ปล่อยให้ในราคา 350 บาท ราคานี้ส่งฟรีกันไปเลยค่ะ หรือว่าจะรับในส่วนของปลายทางของเรานะคะ ปลายทางของเราก็จะมีเป็น บริการเก็บเงินบวกเพิ่มอีก 50 บาทนั่นเองค่ะสำหรับปลายทางของเรานะคะ และเล่มที่2ค่ะทำจากเหล็กโรตารี่เช่นกันค่ะ ใบก็จะกว้างขึ้นนะคะ ตรงนี้ใบยาวอยู่ที่ 10 นิ้วพอดีเลยนะคะ สันหนา 7 มิลค่ะ ใบกว้าง 2.1 นิ้วนะคะสำหรับเล่มที่2ของเรา ด้ามจับค่ะอยู่ที่ 4.4 นิ้วนะคะ ตรงนี้สำหรับเล่มที่2นะคะปล่อยในราคาเพียงแค่ 350 บาทส่งฟรีนั่นเองค่ะ ก็แนะนำหรือว่าให้ชมกันไปแล้วถึง2เล่มแล้วนะคะ มาต่อกันเล่มที่3เลยค่ะสำหรับเล่มที่3ของเรานะคะ จะเป็นชุดงานของเหล็กโรตารี่นั่นเองนะคะ ตรงนี้ ทรงก็จะคล้ายๆกันนะ แต่แตกต่างความกว้างความยาวของใบนั่นเองนะ บางทรงก็มีเสน่ห์นะ บางลูกค้าบางท่านก็ชอบทรงนี้อะไรประมาณนี้ เล่มที่3ของเรานะคะ ใบกว้างอยู่ที่ 9.9 นิ้วค่ะ สันหนา 6 มิลนะคะ ใบกว้าง 2 นิ้วพอดีเลยนะคะ ด้ามจับยาวอยู่ที่ 3.7 นิ้วนั่นเองค่ะสำหรับเล่มที่3ปล่อยในราคา 350 บาทเช่นกันค่ะ หรือว่าสำหรับคุณลูกค้านะคะที่อยากได้ในส่วนของปลายทาง เราก็จะมีมา ให้บริการเช่นกันค่ะสำหรับเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่มเพียงแค่ 50 บาทเท่านั้นค่ะ และมาต่อกันที่เล่มที่4นะคะ ตรงนี้เล่มที่4ของเราค่ะ ใบยาวอยู่ที่นะคะ 10.5 นิ้วนั่นเองค่ะ สันหนา 6 มิลค่ะ ใบกว้างนะคะ ใบกว้างอยู่ที่ 2.2 นิ้วค่ะ ด้ามจับ 4 นิ้วพอดีเลยนะคะสำหรับใบที่ 4 นะคะ ตรงนี้เหล็กโรตารี่ทั้งชุดค่ะ วันนี้มาเพียงแค่4เล่มนะคะ มาให้ชมกันสำหรับใครนะคะ หรือว่าอยากจะติดต่อผ่าน Facebook ได้นะคะ Facebook ของเราก็จะเป็น Facebook เฌอเบลล์ มีดดาบไทยนะ เป็นฝ่ายขายคือเบลเองนะคะ แล้วก็จะเป็น Facebook พี่ช่างต่อตรงคือ Facebook ประเสริฐ ราชวังนั่นเองค่ะ หรือว่ากดติดต่อใต้ลิงก์ได้ หรือว่าจะเป็นในส่วนของเบอร์โทรนะคะ เดี๋ยวเราแปะไว้ใต้คลิปนั่นเองค่ะสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณและก็สวัสดีค่ะ